น้ำมันเครื่องเป็นสารหล่อลื่นที่สำคัญ ช่วยป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์ และช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นควรหมั่นตรวจเช็คและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร หรือทุกๆ หก เดือนขึ้นอยู่กับการใช้งาน น้ำมันเครื่องเก็บได้นานแค่ไหน สำหรับอายุของน้ำมันเครื่องจะถูกแบ่งเป็น สอง กรณีด้วยกันดังนี้ หนึ่ง น้ำมันเครื่องที่ยังไม่ได้เปิดใช้งาน สำหรับน้ำมันเครื่องที่บรรจุภัณฑ์ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่ผ่านการเปิด และเก็บในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เช่น เก็บในที่แห้งไม่โดนแสงแดดหรือความชื้น เก็บในที่ที่มีอุณหภูมิคงที่ โดยทั่วไปจะสามารถเก็บไว้ได้นาน สามถึงห้า ปีนับจากวันที่ผลิต สามารถตรวจสอบวันผลิตหรือวันหมดอายุที่ข้างแกลลอน หากไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนหรือเก็บเกิน ห้า ปี ควรหลีกเลี่ยงการใช้งานค่ะ สอง น้ำมันเครื่องที่ผ่านการเปิดแล้ว สำหรับน้ำมันเครื่องที่บรรจุภัณฑ์ผ่านการเปิดฝาแล้ว หรือยังใช้ไม่หมด จะสามารถเก็บได้ประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนับจากวันที่เปิด แนะนำให้ปิดฝาให้สนิททันทีหลังใช้งาน และหากผ่านภาชนะอื่นไม่ควรถ่ายกลับไปยังแกลลอนเดิม เพราะน้ำมันจะเริ่มสัมผัสกับอากาศ ความชื้น และฝุ่น ซึ่งทำให้คุณภาพและประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องเสื่อมลงค่ะ ข้อควรระวัง หากน้ำมันเครื่องมีลักษณะผิดปกติ เช่น มีสีคล้ำผิดปกติ มีกลิ่นเหม็นหืนหรือเหม็นเปรี้ยว มีตะกอนหรือน้ำมันแยกชั้น ควรหลีกเลี่ยงการใช้งานเพราะอาจทำให้เครื่องยนต์สึกหรอหรือเสียหายได้